พอดีได้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามีสมาชิกใหม่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> มีสมาชิกใหม่อ่ามีข่าวดีนั่นแหละอ่าที่แบบว่าจะมาบอก เอฟ ซี เนาะอ่ามาฮอนให้ฮอนนาแล้วก็เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศอ่าตามให้ตามหน้าน้ำเน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็มามาที่ว่าอามาแต่อ่าทางบ้านสามีนาเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่ามีสามตัวให้เบิดสามตัวเลยเนาะกระดุกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวสำคัญนี่แหละโดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะหาฟังลาวฟังไทยทางต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะ <laughs> กะคือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหามาพบมาพ้อกับบ่าวจิตอยู่ในช่วงประมาณสี่โมงสิเข้าห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าว่าแล้วกะหลังจากว่ามาแต่เวียกเนาะอ่ามาแต่เวียกมาแต่งานอ่าแวะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งอ่ามาหน่อย <laughs> แวะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแวะมาหน้าก่อนนะมากินข้าวอยู่หน้าก่อนมื้อนี้ก็ได้ก็พอดีได้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามีสมาชิกใหม่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> มีสมาชิกใหม่อ่ามีข่าวดีนั่นแหละอ่าที่แบบว่าจะมาบอก เอฟ ซี เนาะอ่ามาฮอนให้ฮอนนาแล้วก็เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศอ่าตามให้ตามหน้าน้ำเน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็มามาที่ว่าอามาแต่อ่าทางบ้านสามีนาเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่ามีสามตัวให้เบิดสามตัวเลยเนาะกระดุกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวสำคัญนี่แหละอ่ามาเดี้ยงมาจิเด้งก็ได้เป็นตะแพงอืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะพ่อพี่น้องอ่าเว้าหลายอย่ากันห่างอ่าเดี๋ยวทางบ่จิตเองเนาะอ่าสิพาทุกคนอ่าไปเบิ่งสมาชิกใหม่กันเลยเนาะพ่อพี่น้องโอเคโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องกานี่แหละเนาะหาสมาชิกใหม่ข่าวดีพี่น้องเอ้ยอ่าที่ว่าสิให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> กาได้งัวน้อยใหม่พี่น้องเอ้ยอ่าได้งัวน้อยอ่าที่ว่าอ่าหาก็ได้มื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ยนี่เด้อ่างัวน้อยๆเบิ่งเด้อเท่ายุ้ยอันนี้ก็ตัวนี่ก็แม่นเนาะพ่อพี่น้องเอามาแต่บ้านสามีนาคือกันนี่ก็ได้น้อยๆ <laughs> อ่ามายุ้ยอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวโฟกัสใส่ตรงนี้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องอ่าเป็นเป็นงัวอย่างเนาะบัดนี้ก็ได้ตัวผู้หรือตัวแม่บัดนี้เบิ่งก่อนพี่น้องเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนโอ้เดือมแท้บังนี่อ่ารู้สึกแบบว่าเอ้ามาบ่ย่านเนาะมานะเออกำลังกินนมอยู่ออกมาแล้วกินนมรดเนาะพ่อพี่น้องงัวน้อยนี่เนาะอ่าสะบือมันบ่น่ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนั่นดิ เออ โตแรงจึนเทินคือกันกับแม่มันเนาะนี่ก็ได้ โตหยังก็เบิ่งก่อนเด้อ โอ้ ฮู้แล้วพี่น้องฮู้แล้วฮู้แล้วเนาะ <laughs> เป็นหน้าหน้าตัวแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคักแล้ว อ่าตัวแม่โอ้ยดีเลยพี่น้องเอ้ยคันเป็นตัวแม่นี่ก็ได้อ่านับมือเพ่ได้เนาะพ่อพี่น้องแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตัวเพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่ได้ <laughs> เพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่เนาะพ่อพี่น้อง กะ เขาท่าเขาท่า อ่างัวน้อยเนาะอ่างัวน้อย อ่า นี่แหละที่ว่าสิให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ได้อ่าเป็นงัว <laughs> เป็นงัวเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าบ่แม่นอีหยังดอกก็ดีใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ อ่าได้งัวน้อยเพิ่มขึ้นอีกแล้ว แม่ งัวนี่มันท้องจักโตได้นี่ ตัวเดียวนี้บ่ งัวตัวเท่าใหญ่ได้ค่ะ บ่อันน่ะ นี่ปีนี้มันไม่ได้ท้องบ่ บ่ยังสิมีอยู่บ่ ท้องมันยังน้อยพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นตัวน่ะ นี่ตัวน่ะ ท้องมันยังน้อยเนาะ อืม อืมบ่ค้ำได้ไปนะ แม่น บ่ค้ำไปเอางัวเนาะ พอเราเห็นหัวพี่น้องเบิ่งเบิ่งสิเข้าไปหาทางพ่อเพิ่นก่อน อ่านี่เด้พี่น้องเอ้ยนี่ก็มาอาณานั่งหนึงเพิ่น เชื้ออ่านี่เด้พี่น้องเอ้ยฮู้เด้อันนี้น่ะสี่ปีเลยพี่น้องเอ้ยอ่าได้ลูกมาแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อนี่มีแต่อ่าบ่ยังอ่ามีแต่เสียกับเสีย อ่าตัวนี้ก็เอามาแต่บ้านเพิ่นนั่นแหละบ้านสามีนะ <laughs> นี่เนาะ อ่ามาอยู่นี่พร้อม เออเออเออนี่ก็ตัวนี้พร้อมพี่น้องเอ้ย มานำกันเบิดสามตัวเลยอ่านี่เด้ <laughs> หันหันเลยพี่น้อง อ่าซื้อขนมมาต้นเพิ่นซุมื้อซุมื้อเนาะอันนี้ก็ได้นี่เด้ อึบอึบอึบอืมพอแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งบัดนี้ อ่าไปเด้อตัวนี้ก็ <laughs> หยอกกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย สามตัวสี่ตัวแต่ว่ามานั่งหนึ่งเพิ่นนี่ คล่องแล้วพี่น้องเอ้ยจากที่บ่จิตเบิ่งนี่ก็ได้ เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ย กะภาพบ่จิตกะสีแปลกๆนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้องบัดนี้ก็ได้โอ้ยเนาะอ่าบ่คาดคิดอ่าบ่ฝัน อ่าไม้กันสั่นใช้งานอยู่ดีๆบัด อ่าจักมันเป็นหยังพี่น้องเอ้ยอ่าแกนมันตายเนาะอ่าเอาจริงๆก็บ่ได้อันน่ะ เฮ็ดอิหยังหนักได้พี่น้องเอ้ยมีแต่แบบว่าถ่ายคลิปอ่ามื้อละสอง สามคลิปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ได้แบบว่า อ่าเฮ็ดงานหนักอิหยังนะก็เลยแบบมือมันอยากเป็นแล้วว่าเนาะพ่อพี่น้องเป็นอันน่ะ อ่าของผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ซับเนาะอ่าบ่โดนพี่น้องเอ้ย โอ้แพงอีกเนาะ <laughs> แต่ก็บ่ซื้อดอกพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองบัดนี้ก็ได้มันมันมันหลายขั้นหลายต่อโพด เพิ่นแหละสิซื้อเอาอันน่ะ อ่าโทรศัพท์แล้วแหละมันอยู่ในระบบกันสั่นเองเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้นะมันบ่มีระบบกันสั่นโทรศัพท์ประจิตนะซื้อห้าพันหนึ่งเด้เนาะอ่าเดี๋ยวนี้ห้าพันถ่ายงานบ่ได้เลยพี่น้องซื้อหลายปีแล้ว เอ่อ อันนี้ก็อยากเดินแล้ว เฮ้อโต เฮ้ย
เออ
สบายดี
สบายดี
เห็ดหัว
เห็ดหัว
โอ้สองเถ่าอยู่นาเห็ดหัวนี่เนาะสองเถ่าอยู่นาเนาะ
ก็ก็แค่อยู่ที่แหละ
ก็ก็แขกบ่
เออ
โอ้บ่ข้ามเพิ่นไปเอางัวแล้วเนาะ
เอาหัวแล้ว
บ่ข้ามเพิ่นไปเอางัวแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้ว
ยัง กินข้าวแลงแล้วบัด
กินข้าวแลงกับหยัง
น้องหัวแล้วนี่
เออ
นี่โน่น้องหัวเด้อมัน
โอ้กินกับน้องงัวบ่
เด้อ
แซ่บบ่
จ้ามาใส่กินอาหาร
เออยังไม่ทันกิน
ยัง
เออเห็ดหัวไปก่อน
ทั่วก่อน
มักเลยบ่ มักเลยบ่น้องงัวนี่
มักนะ
เออ <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ยมากะตามมาน้ำเนาะพุ่นเล่นตรงตอยตรงตอยตรงตอยมาน้ำ <laughs> เพิ่นเคยเพิ่นเคยได้กินเด้พี่น้อง เพิ่นเคยได้กินได้มาหน่อยก็ได้
เรื่องนั้นเนี่ย
<laughs> เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นั่นแหละกา เข้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่เด้เข้าวาน
เออแต่พวกเดียวแล้ว
เข้าบ้านก็ใกล้แล้วแต่ว่า อยู่ทางนี้น่ะมันบ่จากงามปานใดเพราะว่าน้ำบ่ถึงเด้
เรื่อยๆอยู่หรอก
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เฮ็ดจะเก่งน้ำฮะ
เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งชายเดียวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งตัวอันน่ะมันงามๆตัวนั้นเนาะเบิ่งเนาะ
งามไหน
งามบ่ตัวน่ะ
โอ้ย
เออมาหน่อยไปนำบ่เหรอ ไปไปไปสิไปคันสิไปนำก็ได้ <laughs> เออเบิ่งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย กะสิเลาะหน้าก่อนเพราะว่า อ่าปกติก็ไปงานน่ะ ค่ำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาไปงานค่ำ อ่าก็เลยแบบว่า อ่าบ่ได้มาถ่ายคลิปอยู่หน้าให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อ่าบ่แล้วก็ข่าวดีมื้อนี้ก็จะเป็นทางอันน่ะเรื่อง อ่ารับสมาชิกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> รับสมาชิกใหม่ก็คือจะเป็นทางเรื่องอันน่ะงัวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย งัวได้พี่น้องเอ้ยอ่าเพื่อสิได้งัวนี่ก็บ่ธรรมดาได้เนาะ <laughs> คิดจังได๋ซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่า ก็เลยแบบว่าอยากมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฮู้นั่นแหละแต่ก็ถือเอาโอกาสนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่า มา ถ่ายคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็เป็นคนนาอ่าอยากเว้าหลายแน่แต่ก็อย่าเผาเบื่อกันได้เนาะเพราะว่าเห็นทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่จิตโอ้ยเนาะหาปากหวานจังซั่นจังซี่โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> คันพอเว้าบัดอ่า แบบแฮงสิแบบ แฮงสิบ่มีผู้พังเด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิอยากเบิ่งเนาะอ่าถ่ายคลิปบ่เว้าก็ได้หันนะ อ่าก็เลยแบบว่าอยากอธิบายบรรยายให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังนำกันแหละจังไดก็จะพาเบื่อนำกันเด้อเนาะปากหวานอยู่บ่พี่น้องเอ้ยแบบนี้ก็ได้ <laughs> เออ นั่นแหละนั่นแหละ ปอพี่น้องอันนี้แหละเขาว่านนะเห็นบ่ งามอยู่เลยแหละเนาะพี่บนน้ำมันหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ย ในอนาคตนี่ต้องบุกเนาะอ่าหรือว่าต้องปั้นคัน ว่านเอาคือเก่าพี่น้องเอ้ยป้าโต อ่าเห็นบ่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือเขาว่านเด้อเนาะ เขาว่านพี่น้องเขาว่านเนาะ อ่านี่เด้นี่เด้ เด้พี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่เฮ้ยต้องมาทางนี้ก่อนเด้เนาะพ่อพี่น้อง ต้องมาทางนี้นำ <laughs> โอ้ นี่เด้พี่น้อง เป็นหมากเป็นห่วงจับเจือเนาะเขาว่านก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดสุดยอด <laughs> โอ้น้ำยังมีอยู่ตัวนี้เนาะบ่น้ำมีน่ะงามเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะหาชม อันน่ะแห้งเฮาเฮ็ดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยชมแบบว่าเฮาสบายหั่นแหละ เพราะว่าเฮามักสบายเนาะกับอีกอย่างคน คนเฮามันบ่หลายพี่น้องเอ้ยก็เลยจำเป็นต้องอ่าหว่านเอาเนาะก็มีอันน่ะให้งามให้ขี้ได้น้ำแน่ให้ได้พี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่านี่เด้ เป็นไดพี่น้องอ่างามบ่เนาะ อ่าแต่ว่าให้ขี้ได้ก็มีคือกันพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะอ่าเป็น บทเรียนของการเฮ็ดนาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่เคยหว่านจักเทื่อ ก็เลยแบบว่าเอ้าหว่านเอา อ่าอีกอย่างพ่อกับแม่เพิ่นก็เฒ่าแก่ชราแล้วล่ะอ่า อ่าสู้เฮงเพิ่นไปนำเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ๋อเดี๋ยวสิตั้งกล้องคุยกันก่อนพี่น้องเอ้ยหาจักเด็กจักหน่อยเนาะเอาโอเคพี่น้อง คะน้าเลย นั่งอยู่คะน้าเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> คือน่าสิประมาณนี้แหละ ก็ได้อันน่ะ อ่าถ่ายคลิปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยให้กับอันน่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นอันน่ะ กกเขาอุ้ย เขาหวานๆเนาะพ่อพี่น้องนี่เด้ อ่ะบอกคำเพิ่นเอิ้นกินข้าวได้นี่ก็ได้เนาะ <laughs> ว่าสินั่งคุยกันสักเล็กสักหน่อยว่าซั่น ไปซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาว่าแล้วก็ ขึ้นไปกินข้าวได้ซะเนาะบัดนี้ก็ได้ เพราะว่าคือทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาได้มานาได้ก็เอา ถ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ก็อ่ะ นี่เนี่ยเนาะพ่อพี่น้องบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> ก็มีแต่ว่าฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะติดตามเป็นกำลังใจให้ทางบ่จิตนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสิเป็นจังใดก็ได้ เฮ็ดจังได๋ซะเนาะ <laughs> อีกบ่โดนก็คือสิได้เกี่ยวข้าวอ่าเรื่องการเรื่องงานนี่ก็อยากนะ ถอยๆได้พี่น้องเอ้ยหาคือสิแบบว่า อ่ามาเกี่ยวข้าว น้ำพ่อแหล้วเนาะบัดนี้ก็ได้ <laughs> อ่าเพราะว่าบ่มีคนพี่น้องเอ้ย นั่นแหละจังไดก็เป็นกำลังใจให้ทางบ่จิตนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้อง เอาก็คือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ อ่าขอให้ทางอ่า เอฟ ซี อ่าเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะอ่าเมื่อหน้าเมื่อในเดี๋ยวทางบ่จิตเองสิมาถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า อ่าสิเป็นจังไดอ่าต่อไปก็ได้ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้เนาะอ่าขอลาพี่ลาน้องไปก่อนอ่าขอให้ทาง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอ่า อ่าติดตามรับชมแล้วก็อย่าเผาเบื่อบ่อ่าอย่าเผานายกันเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ทางตลอด เป็นกำลังใจให้ทางบ่จิตตลอดเนาะ <laughs> อ่าปากหวาน อ่าชื่อว่าหวานนอกขมใน บ่แม่นเด้อเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองนะ อ่าทางนอกก็หวานทางในก็หวานเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> นั่นแหละมาเพราะว่าเห็นทาง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เนาะเอาจังใดก็มีแต่ว่าฮักแพงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาโอเคพี่น้องโอ้ย